มาเรามาดูเมนูอะไรครับพ่อค้าวันนี้
คะน้าหมูกรอบ
เชฟอะไรเชฟอะไร
บีน
เชฟบีนเหมือนเดิมนะ คะน้าหมูกรอบ คะน้าหมูกรอบเอาล้านวิวเลยนะ พ่อค้าเก่งอันนี้ ร้านอะไรเอ่ย
ร้านแกงคุณเอกครับ
ร้านแกงคุณเอก ใส่เลยโห หมดนี่เลยเหรอ ไม่หวงเลยเหรอ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เอาเรื่องเอาเรื่อง คั่วให้หอมเลยนะ
ครับ
นี่ ตามสูตรของเชฟบีนเชฟบีน นี่ครับ นี่ไงดู นะ ทิ้งไว้สักพักนะเนี่ย เริ่มหอมแล้ว โอ้โห ขายดีมากนะครับนี่แป๊บเดียวจะหมดแล้วเนี่ย หัวผัดเมียขาย ตาอ้วนชวนหิวมาถ่ายเท่านั้นแหละ นี่ นี่ใส่น้ำ หอมแล้ว ปรุงครับ ปรุงตามมือตัวเองเลยนะ นี่ โอ้โห ใส่ไม่อั้นเลยเนี่ย คุ้มเลยใช่ไหมนัวเลยนะ ใครจะเอาสูตรจากในคลิปไปก็แล้วแต่นะไม่หวง นั่นน่ะมือลั่นด้วย ดูไปดูไป เอาแล้วครับมา ปรุงละ ชูรส รสดี น้ำตาลเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คนให้มันเหนียว เคี่ยวให้เหนียวนิดนึง นี่ เพื่อให้มันเคลือบผักเนาะ เงาเนาะสวย ใกล้เหนียวแล้วนะ นี่ สดๆเลยครับ ชิมก่อนด้วยอ๋อ ต้องชิมก่อนนะทุกครั้ง ก่อนจะเอาทุกอย่างไปผัดลงแล้วคือจบแล้วฮะ ครับ พ่อค้าบอกต้องเหนียว ได้ไหมได้ที่ไหม มาแล้วโอ้โห คะน้าชุดใหญ่ คะน้าหมูกรอบ ใส่แล้วหมูกรอบ ทยอยใส่เหรอ หรือเอาไว้ผัดต้องใส่หมดป่ะ เอาแบ่งไว้สองชุดนะ อ๋อ นี่ โอเค อืมอืมน่ากินเว้ย หอมเลย ลงไปเลย โอ้โห นี่ เชฟบินบอกว่าหกไม่เป็นไรครับ <laughs> ใช้สองตะหลิวก็ได้นะนี่บอกตะหลิวเดียวแน่นอน มา ปรุงแล้วครับปรุงแล้ว ใส่พริกแล้ว นี่ครับ จะได้แล้ว เกือบยังพ่อค้า ไม่ได้แล้วนะ ชิมรอบสุดท้ายแล้วนะ นี่ ชิมได้ยกนิ้วด้วยนะ ไงได้ไหม กูดเลยนะ โอ้โห ขอบคุณเชฟ บีน นี่นะครับ ร้านนี้เลยนะครับ ร้านข้าวแกงตัก นี่นี่ดูนี่นะ คุณเอกนะครับ สาขา3นะครับ นี่เทลงแล้ว ขายดีขายดีร้านนี้ จัดไป